สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime เหมือนเช่นเคยนะคะ ในวิดีโอนี้เราก็จะขอออกนอกเรื่องของการท่องเที่ยวกันนิดนึงนะคะ ในคลิปนี้แอดจะขอหยิบหัวข้อนี้ที่ถูกพูดถึงกันอยู่บ่อยๆนะคะ และในหลายๆครั้งประเทศไทยบ้านเราก็มักจะเป็นชื่อประเทศในกลุ่มอาเซียนอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ถูกนำมากล่าวถึงในเรื่องของการพัฒนาและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ดูเหมือนว่าจะเดินหน้าไปไกลกว่าเพื่อนบ้านค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อมีข้อแตกต่างก็มักจะถูกหยิบมาเป็นประเด็นเสมอ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ทราบกันดีนะคะว่าการพัฒนาของแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างพื้นฐานของแต่ละที่ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เนื้อหาของคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประเด็นที่ถูกหยิบมาพูดโดยช่อง YouTube ของเวียดนามช่องหนึ่งนะคะ หัวข้อก็คือ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเทศไทย ประเทศที่ล้ำหน้าไปไกลหลายปี เห็นหัวข้อแล้ว ท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ก็อาจจะกำลังคิดว่าพูดเกินไป อวยเกินไป แต่คำพูดนี้เป็นเพียงการเปรียบให้เห็นภาพเท่านั้นค่ะว่ามีการพัฒนาไปมากน้อยกว่ากันแค่ไหนในความเป็นจริงแล้วประเทศไทยอาจจะไม่ได้พัฒนาไปจนถึงขั้นล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นๆไปเป็นหลายร้อยปี แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าประเทศไทยในปัจจุบันนี้มีการพัฒนามากกว่าสมัยก่อนจริงๆค่ะ สังเกตได้จากการคมนาคมที่มีความหลากหลายขึ้น และความสะดวกในการเดินทาง มีถนนหนทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม เราลองมาฟังกันค่ะว่ายูทูบเบอร์ชาวเวียดนามคนนี้เขาให้ความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างเขาบอกว่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือการยืนตรงเคารพธงชาติของคนไทยค่ะที่ในทุกครั้งที่เสียงเพลงดังขึ้นตามช่วงเวลาที่กำหนด ทุกคนก็จะพร้อมใจกันหยุดและยืนตรง เพื่อแสดงความเคารพต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์แบบอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอก ซึ่งกิจกรรมนี้ของคนไทยนะคะก็เคยเป็นไวรัลแล้วก็ถูกพูดถึงอยู่พักนึงเลยล่ะค่ะจนชาวต่างชาติบางคนเนี่ยถึงกับนำคลิปมาทำ reaction ก็มีค่ะ ข้อเท็จจริงต่อมานะคะก็คือประเทศไทยนั้นมีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจของทั้งประเทศค่ะ ข้อต่อมานะคะก็จะเป็นประเทศไทยอยู่ห่างจากเวียดนามเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเท่านั้น จากชายแดนที่ติดกันทางภาคอีสานนะคะ ส่วนข้อต่อมาข้อที่สี่ที่หนุ่มคนนี้เขาบอกก็คือ ประเทศไทยมีพื้นที่ที่อยู่ระหว่างทะเลทั้งสองฝั่งก็คืออ่าวไทยและอันดามันนั่นเองค่ะ ข้อเท็จจริงข้อต่อมานะคะ เขาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยประกอบไปด้วยหมู่เกาะทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เกาะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเกาะที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ จากการที่มีกองถ่ายหนังฮอลลีวูดยกกองมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่หก ประเทศไทยมีชุมชนชาวจีนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ข้อเท็จจริงข้อถัดมาที่หนุ่มเวียดนามคนนี้ยกมาพูดนะคะก็คือ ประเทศไทยเรานั้น มีวัดโดยประมาณมากถึง สามหมื่นห้าพัน วัดเลยนะคะ ข้อต่อมาที่เขาพูดถึงก็คือ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธ จึงมีวัดพุทธหลายๆแห่งนะคะ แล้วก็วัดแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีสถาปัตยกรรมที่มีการออกแบบที่สวยงาม มีเอกลักษณ์แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของคนไทยนั่นเองค่ะ ในข้อเท็จจริงข้อถัดมาข้อที่เก้านะคะก็คือ ด้านหลังของเงินเหรียญไทยเนี่ยจะมีการพิมพ์ลวดลายเป็นวัดที่สำคัญสำคัญต่างๆในประเทศไทยเอาไว้ค่ะ ข้อต่อมาข้อที่สิบ เขาบอกว่าผู้ชายไทยเนี่ยจะต้องมีการผ่านการบวชเรียนเมื่อถึงวัยอันสมควรก่อนจะมีการออกเรือนนะคะ และในข้อที่สิบเอ็ด หนุ่มคนนี้บอกว่าช้างถูกยกให้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย และก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ประจำชาติไทยค่ะ ในข้อเท็จจริงข้อถัดมานะคะ เขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่ากรุงเทพมหานครน่ะเป็นเพียงชื่อสั้นๆ จริงๆแล้วกรุงเทพเนี่ยยังมีอีกชื่อเรียกหนึ่งที่ยาวมากๆ นั่นก็คือ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหิทราอยุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานี บุรีรมย์อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งข้อเท็จจริงข้อนี้นะคะ ก็จะโยงไปสู่ข้อเท็จจริงข้อถัดไปค่ะ ก็คือความหมายของประเทศไทย ซึ่งเขาให้ข้อมูลว่าคำว่าไทย แปลว่าอิสระ ก็คือเป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดๆ เป็นประเทศที่มีความอิสระและเสรีนั่นเองค่ะ ในข้อต่อมานะคะสำหรับข้อเท็จจริงข้อที่สิบสี่ที่เขาหยิบยกมาพูดก็คือ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวเป็นอันดับที่สองของโลกเลยล่ะ ข้อเท็จจริงข้อถัดมานะคะที่หนุ่มเวียดนามคนนี้เขาหยิบยกมาพูดถึงก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผู้คนจากทั่วโลกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมมากที่สุดสำหรับประเทศในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และข้อเท็จจริงอีกข้อหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะคะ หนุ่มคนนี้บอกว่านั่นก็คือประเทศไทยเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม ที่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ยก็จะเห็นคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันนะคะ โดยท้ายคลิปนะคะ เจ้าของคลิปเขาก็มีการมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับคำว่าประเทศไทยล้ำหน้าไป ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี ก็คือปฏิทินของประเทศไทยนะคะ ก็จะใช้ปีเป็นพุทธศักราช ซึ่งอิงตามพุทธประวัติ จะห่างจากคริสตศักราชประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนั่นเองค่ะ หนุ่มคนนี้เขาก็เลยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยล้ำหน้าไป ห้าร้อย กว่าปีเลยนะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเทศไทยที่ยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามคนนี้เขารวบรวมแล้วก็สรุปมาคร่าวๆ ตามข้อมูลที่เขาได้รับและตามความเข้าใจของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งพอคลิปนี้ปล่อยออกไปนะคะ ก็มีชาวเวียดนามให้ความสนใจเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยชาวเวียดนามก็จะให้ความสนใจในการมาเที่ยวประเทศไทยกันมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นประเทศที่มีรายชื่ออยู่ในอันดับต้นๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนั่นเองค่ะ เราลองมาฟังความคิดเห็นกันดีกว่าค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เขาก็บอกว่าฉันเคยไปประเทศไทยสองครั้ง เชียงใหม่และภูเก็ต ฉันต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยมีการท่องเที่ยวที่ดีมาก มีการระบุราคาไว้ชัดเจน คุณจะซื้ออะไรหรือไม่ก็ตาม เขาจะไม่มีวันโกงคุณ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาบอกว่าฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับประเทศไทย ฉันเคยทำงานกับเพื่อนร่วมงานชาวไทยสี่คน ทุกคนดูมีความสุข แล้วก็เข้าสังคมได้เสมอ ยิ้มก่อนแล้วค่อยพูดคุยกัน และอย่างหนึ่งก็คือ ทักทายหรือว่าขอบคุณเสมอ และความคิดเห็นนี้ค่ะ เขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ไม่แปลกใจเลยที่นักฟุตบอลอาชีพหญิงไทย จะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ค่ะ เขาบอกว่า เวียดนามควรเรียนรู้จากประเทศไทยเกี่ยวกับการพัฒนาการคมนาคม และการท่องเที่ยว มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ค่ะ เขาบอกว่าด้านการรับรู้ของประชาชน คนไทยเหนือกว่าคนเวียดนามมาก ผู้คนก็มีความเป็นมิตร ถนนสะอาด ไม่มีใครทิ้งขยะบนถนน ไม่แปลกใจที่ใครๆไปเมืองไทยก็อยากกลับไปอีก มาดูที่ความคิดเห็นนี้ค่ะ เขาบอกว่า มาเที่ยวเมืองไทยก็สนุกดี ประเทศกว้างใหญ่ แล้วก็ดูมีอารยธรรม ความคิดเห็นถัดมาค่ะ เขาก็บอกว่าอันดับหนึ่งนั้นจริงมาก ในแง่ของการท่องเที่ยว พวกเขาสมควรที่จะได้ที่หนึ่งของโลก ซึ่งความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาก็เข้ามาบอกว่า ฉันเพิ่งไปประเทศไทย ฉันยอมรับว่าการท่องเที่ยวของพวกเขามีระบบเมื่อเทียบกับเวียดนาม ประเทศของเราอาจจะมีภูมิประเทศที่สวยงามมากกว่า มีธรรมชาติที่เอื้ออำนวยกว่า แต่ว่าหากใช้ประโยชน์ไม่เป็น มันก็ไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อฉันไปเที่ยวประเทศไทย ฉันมองเห็นนักท่องเที่ยวมาจากทั่วทุกมุมโลก และความคิดเห็นสุดท้ายความคิดเห็นนี้ค่ะที่แอดจะหยิบยกมาให้ฟังกัน เขาบอกว่าเวียดนามควรเรียนรู้เรื่องการท่องเที่ยวจากประเทศไทย แม้ว่าประเทศไทยวิวจะไม่สวยเท่าเวียดนาม แต่การบริการของที่นั่นดีกว่ามากๆ นี่ก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่แอดหยิบยกมาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ สำหรับคลิปต้นฉบับ แอดก็แปะลิงก์ไว้ให้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในเพิ่มเติมเหมือนเดิมค่ะ คลิปวันนี้หากว่ามีข้อผิดพลาด แอดก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังไว้ด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมส่งกำลังใจโดยการกดไลค์ให้แอดมินกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า กับเรื่องราวการท่องเที่ยวในไทยของชาวต่างชาติ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ